สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบรรยากาศสไตล์บ้านสวนให้ท่านได้รับชมนะคะ จะซื้อไว้สำหรับการพักผ่อนก็ได้ค่ะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็สามารถทำได้หมดค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ บ้านสวยด้วยนะคะ บ้านสวนพื้นที่ 1 ไร่ค่ะ มีสระมีปลานะคะ หลังบ้านมีคลองน้ำค่ะ ซึ่งมีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้ 2 หลัง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องโถงค่ะ แถมแอร์ให้ 4 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 3 เครื่อง ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ถังเก็บน้ำ 4 ใบ ปั๊มน้ำด้วยนะคะ แถมให้เกือบทุกอย่างนะคะ ยกเว้นแค่ของใช้ส่วนตัวเท่านั้น วิวทุ่งนาด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆ ค่ะทุกท่านทำคาเฟ่ได้สบายเลยนะคะ แปลงนี้ อยู่หลังโรงพยาบาลอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ห่างจากถนนมะลิวัลย์ 400 เมตรนะคะ ราคา 4,590,000 บาทค่ะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ และอย่าลืมตรวจสอบเอกสารและแนวเขตให้ชัดเจนค่ะ ในวันนี้ JK โนแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ